ครับ วันนี้เราจะมาการ ผ่าก้อนหินนะครับ
อ่าปลูกตะไคร้ ชื่ออะไรครับจะพาปลูก
ชื่อน้องเติมเติมครับ แต่ว่า รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า วันนี้ รายการ ยังไม่จบนะครับ อีกนานๆก็จะจบนะครับ รายการ
อ่ะพาปลูกตะไคร้เลย
วิทยุ รายการข่าวนะครับ
อ่ะพาปลูกตะไคร้เลยครับการปลูกตะไคร้ทำยังไงครับ
และ การปลูกตะไคร้ ประการแรกต้อง ปลูกตะไคร้ตัวเล็กๆก่อน และประการที่สองก็ เอามีดไปเจาะรูให้เล็กๆ แล้วก็ เอาตะไคร้ตัวเล็กๆมาปลูก ตรงพื้นดิน
สาธิตเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช้มีดไม่ได้หรอ
ไม่ นี่ แบบนี้นะครับนี่ หมุนไปหมุนมา
แล้วหมุนไปอีกนานไหมคะกว่าจะได้หลุมใหญ่ๆดิว่าฉันว่าใช้จอบจะดีกว่าไหมคะ
หมุน ก็ไม่ดีเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสับขาเอา
มามาเดี๋ยวจะเข้าไปดู
นี่ครับนี่ แบบนี้เลยครับ แล้วก็เอา ตะไคร้ตัวเล็กๆมาปลูกแบบ
อ้าวทำอะไรอยู่คะคุณเติมเต็ม
มาจาก อัน ก็อืม
มามาถ่ายด้วยมามาถ่าย
ปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ให้ดีๆ
โอ้ยมีดจะบาดเอานะครับ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ยแล้วจะไม่เป็นชาติเหรอคะอ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะก็พบกับดิฉันอีกคนนึงนะคะ แล้วกับการปลูกตะไคร้ใช่ไหมคะ เอว่าแต่อันนี้นะคะใช้จอบขุดจะไม่ง่ายกว่าเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นไงครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวดิฉันไปเอาจอบให้นะคะ
ครับ อืม
ค่ะนี่จอบมาแล้วค่ะ นี่ค่ะด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือคุณพ่อนะคะที่ปลูกตะไคร้นะคะและสถานที่แห่งนี้นะคะก็จะทำเป็นห้องเช่านะคะ ให้หลายคนได้เช่ากันนะคะ และเราก็ปลูกตะไคร้นะคะเพื่อป้องกันการพังทลายนะคะของดิน
อุ้ยมามาเดี๋ยวมันสับขาเติม
สวัสดีครับลิลาก่อน
อ่ารายการนี้ก็จบไปแล้วครับหรือว่า ค่อย
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แล้วค่อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ